สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ครับหงมู่ไทยแลนด์พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอคีรีรัตน์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
จ้ะ
ยังอยู่สุราษฎร์ธานีเหมือนเดิมสวนคุณอุไรวรรณนะฮะอันนี้คือแปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่ที่ปลูกผสมผสานคุณอุไรวรรณปลูกปลูกอะไรบ้างครับในสวนนี้
ปลูกปาล์มกันปาล์มกับไม้ต้นไม้นี่
อ๋อปลูกปาล์ม
จ้ะกันนี่
ปาล์มน้ำมันแล้วก็ฝั่งนี้เป็นผลไม้
จ้ะ
ผลไม้มีอะไรบ้างครับจะปะดะ
จำป้ามีเรียน
ทุเรียนนะครับมีเรียนนะฮะเรียน <laughs> ทุเรียน
มะพร้าว
มะพร้าวเรามาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยยังยังเล็กๆทุกอย่างเลยฝั่งนี้นะครับยังเล็กทุกอย่างตอนนี้โตทุกอย่างแล้วนะครับโตเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็อยู่ด้วยกันได้ดีนะครับที่ท่านเห็นแถวๆนี้ครับระยงระยางเนี่ย <laughs> ไม้ฮวงหัวลี่นะฮะ ทั้งค้ำทั้งระยงระยาง
สังกำสังโก้
ช่วงแรกนี่มันจะลำบากหน่อยเนาะคุณเรืองวิทย์
จ้าปล้ำแรง
คุณคุณเรืองวิทย์ช่วงแรกนี่ของสวนคุณเรืองวิทย์ได้ปล้ำอย่างนี้ไหม
ก่อนของวิทย์มันท้าแต่มาอย่างเดียว
ของของอาจารย์ไม่ต้องปล้ำเยอะ อาจารย์ตัดยอดไม่ให้สูงมากอ้าวอย่างนี้คุณเรืองวิทย์แนะนำนิดนึงแนะนำคุณอุไรวรรณนิดนึงถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยทำยังไงดีคุณเรืองวิทย์
ตัดเลยครับมันจะยาวกว่านี้ตัด
ตัดเลย
ครับ
อืม
ตัด
ตัดยาวขนาดไหน
การห้ามไม่ตัดเลย
ห้าเมตรตัดเลยอันนี้อันนี้มันน่าจะเกือบสิบเมตรแล้ว
เมตรนั่น นั่นมาได้ห้าเมตรไม่ เออ
เถียงกันได้เลยตัดได้
แน่ๆถึงกิ่งตรงนั้นนะครับถึงไอ้ตรงที่มัดเชือกระหว่างเชือกสองเส้นต่อกันเนี่ย
เหลือสามเมตร
ตรงนั้นเลย และเรียบร้อยสูตรนี้นะครับได้ผลนะที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเราไปดูที่อุตรดิตถ์มาก็ใช้ไม้อันเดียวค้ำแบบเนี้ยถ้ามันเอ็นไปซ้ายค้ำซ้ายเอ็นขวาค้ำขวา เดี๋ยวมันโตเอง
อ่า
เดี๋ยวยืนต้นได้เองอย่างอย่างต้นนี้เนี่ย
พอ
ถือถือว่ายืนต้นได้เองละ
เออพอพอย่อยเท้านี่ต่อยุ่นได้
นี่ยืนได้นะครับท่านผู้ชม
อ่า
แต่กว่าจะยืนได้ก็เหมือนทารก
ยืน น่ะ นั่นเลยมัน <laughs> ตัวที่ยืนได้ปล้ำเร่ง
ประมาณสองปี
ต้องปั้มนิดนึงนะครับมันหน่อย
เออถ้าว่าไม่สูงเร่งกันน่ะ แต่มันพังกันแต่ว่า
คุณเรืองวิทย์ คุณเรืองวิทย์ตรงนี้กี่ต้นครับ
หกโลในเปล่ง
หกร้อย หกร้อยนี่ปลูกกับปาล์มด้วย
จ้ะ
เมื่อวานเราไปดูเนาะสวนปาล์มมาสวนปาล์มได้ผลนะฮะปลูกในสวนปาล์มขนาดเล็กแบบนี้คือได้ผลเลย
เออ เออว่าไอ้ต้นไม้ได้พ่นไม้ปลูกในสวนปั๊ม
อู้ได้ผลครับ
ที่ไปเล่มา
แกนแดงแป๊ดเลยเมื่อวานแล้วต้นใหญ่ด้วยเนาะใหญ่ด้วยประมาณเกือบคุณเรืองวิทย์อะเกือบเกือบเท่านั้นเลยนะ ต้นใหญ่สวย นะครับ
นี่ไม่ไม่เคยไปเล่นในสวนปาล์มคนมันปลูกในสวนปาล์มแต่ไม่เคยไปเล่นก็เพื่อนว่าที่ผมพลื้ต้นไม้นั่นว่าที่ได้พ่นไม้
ก็ที่จริงอ่ะคุณเรืองวิทย์ผมว่าแต่งเยอะไปนิดนะแบบกิ่งนี่ไม่ให้มีอะไรเลยเนี่ยเขาก็จะไม่มีอาหารมาเลี้ยงลำต้นให้มันอ้วนไง
ปลูกในสวนปาล์ม
แบบว่า
อ๋อ
ใบเนี่ยนะครับใบกับกิ่งเนี่ยส่วนใหญ่สังเคราะห์แสงมาเลี้ยงคราวนี้มันสังเคราะห์แสงได้น้อยไงเราเราตัดออกเยอะเนาะ ต้นมันก็เลยไม่อ้วนสักที เนี่ยครับ
อ๋อนั่นเลยแต่ว่าในว่าเยอะชาซึ่งไอ้นี่แค่ตามลำต้นรถติดหมดเลย
นี่ นี่อาจารย์ทำยังไงจะโตเร็วอ้าวพื้นที่ใกล้ๆกันเองเนาะ
อ่า
คุณเรืองวิทย์ปลูกได้โตเร็วมากนะมีสูตรยังไงคุณเรืองวิทย์
อ่ะ
แต่งแต่งแต่งกิ่งออกบางส่วนนะ
คือจะแต่งเยอะขนาดนี้
ครับแล้วก็ยาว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 ประมาณห้าเมตรเลยตัดเลย
อันนี้คือถูกต้องไหมคุณเรืองวิทย์อ่ะ
อ่าท่านถ้าวายเสียมันได้ไหม
อย่างนี้ อย่างนี้ถูกต้องไหม
เออ
เอาอย่างนี้เลยนะครับเอาแสดงว่าอย่างต้นนี้ก็ตัดยอดเลยสิเนี่ยตัดไอ้ตรงที่มีไม้ข้างบนใช่ไหม
จ้า จ้านี่ตัดไว้เฉียงเฉียงนี่เลยนะ
ถ้าตัดตรงนั้นออกนี่ตรงนี้โอเคเลยโอ้จบแล้วครับ
อ่ะเอาไว้เฉียงนั้น
ถ้ารู้อย่างนี้สวยตั้งนานแล้ว
จริงอ่ะนะถ้าว่าอันใหญ่เสียเร็วนะถ้าว่าตามมา
ใช่ เมื่อกี้เราไปดูสวนของคุณเรืองวิทย์มาท่านผู้ชมไปดูสวนของคุณเรืองวิทย์มาโตประมาณขาผมเลยเนี่ยทุกต้นโตประมาณขาผม
ถ้าว่าตามมา
ห้านิ้วนะฮะบางต้นนี่หกด้วยซ้ำนะเมื่อกี้ผมไปดูนะ บางต้นหกนิ้วด้วยซ้ำแล้วแต่ละต้นสมบูรณ์มากสวยที่สุดเลยปลูกอ่าอะไรนะโกโก้ โกโก้ด้านในโกโก้ก็ได้ผลแล้วนะครับทุเรียนเราก็เกือบจะได้ชิมนะฮะเมื่อกี้แต่แต่ว่าขออนุญาตเอาไปดมทั้งวันก่อนนะเอาขึ้นรถนะครับ ตลบอบอวน
นี่นี่เหมือนตอนแกไม่มีกิ่งแต่นั้นข้างใต้แกรีดเร็วมันเตะไม่มันถ้าตัดถอน
ไหนครับยังไงเอา คุณเรืองวิทย์อย่างนี้คือถูกต้องเนาะถูกต้องนี่จะได้แนะนำคุณอุไรวรรณ อันนี้สูงไปใช่ไหม
เออซึ่งถ้าตัดตัดตัดตรงนี้มันเตะไม่ทีหลังมันที่ใต้ไม่อ่ะ
แตกครับแตก
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่ตาย
แต่
มันมันจะแข็งแรงกว่าเดิมอีก
มันจะตัดเน่งมันจะตัดเน่งไหม
เออ
มันจะสร้าง
อ๋อเตะแรงอันนี้นี่แค่เที่ยวคำนะคือลิตรเสีย
คุณเรืองวิทย์ กี่เมตร อย่างนี้ครับผมว่าวิธีการง่ายสุดเนาะ
ห้าเมตรอย่างสู้เลยห้าเมตรตัว
จ้ะ จ้ะ
นี่นี่เอาเท่าต้นนี้ไหม
อ่าครับตอนนี้
เท่าต้นนี้
ครับ
ที่จริงถ้าเท่าต้นนี้ก็สักประมาณกี่เมตรเนี่ย
สี่เมตร
คิดว่าถ้าว่ายาวถึงได้ไหมมา
สี่เมตรสี่ อย่างนี้คุณอุไรวรรณไปหาไม้ไผ่แบบเนี้ย เราวัดเลยตัดขึ้นไปสี่เมตรใช่ไหม
จ้ะ
แล้วทุกต้นเนี่ยเอามาเอามาตั้งเรียงเลย
อ่ะ เอาสี่เม็ด จ้ะโอ้วัดวัดถึงตัด
เอาครบสี่เมตรตัดทิ้งเลย ครบสี่เมตรตัดทิ้งเลยไม่สนว่ากิ่งมันจะออกไม่ออกไม่สนแต่มันออกแน่นอน
จ้ะจ้ะ เออแต่เรื่องนี้ผมใส่ปุ๋ยก็แตะลอดแตะลอดต้นเลย นี่
ให้มันแตกด้านบน ถ้าสี่เมตรแตกด้านบนเนี่ยผมว่า
จ้ะ
แล้วมาต้นแล้วมาต้น
มันจะแข็ง
จ้ะจ้ะ
ลงมัน
นี่นี่นี่อันนี้คือสวยใช่ไหมเอามาดูวันนี้อาจารย์มาด้วยนะครับวันนี้ อาจารย์เรืองวิทย์นี่ชัวร์จริงๆยอมรับยอมรับฝีมือ
น้องวิทย์ไม่แน่เซ็ตนี่มาโปร
นี่มาต้นนี้ต้นนี้
อันนี้คือถูกต้อง
จ้า
เอาจริงๆคนทั้งประเทศติดตามนะ
จ้า
คนคนทั้งประเทศติดตามคุณเรืองวิทย์ว่า ปีนี้เขาลุ้นนะลงไปใต้เนี่ยเขาลุ้นเลยว่าปีนี้คุณวิสุทธ์ไปถึงไหนแล้วคุณเรืองวิทย์ไปถึงไหนแล้วเขาติดตามดูนะปีนี้ปีนี้ไม่ได้กินขนมจีนน้ำยานะครับปีนี้ไม่ได้กินขนมจีนแต่ว่าได้กินทุเรียนนะเต็มเต็มเลยเรามาถูกฤดูเนาะ
อ่าตู้หรือดูจริงไง
พี่ใหญ่เขาวางแผนไว้แล้วเขามาฤดูทุเรียน
นั่นอะไรแกต้นเดียวนั่นนะสวยแต่แกต้นแกต้นเดียวนะ
สุดยอดอันนี้อันนี้คือสวยเออนี่นี่นี่สวยมาก
จ้ามันนั่นน่ะ
คุณเรืองวิทย์ดูต้นนี้สวยมาก
มันทำดีใหญ่เร็วนะตอนนั้น
นี่ของคุณเรืองวิทย์เนี่ยแบบนี้ทั้งนั้นเลยตอน
จ้าจ้าจ้า
ตอนสองปีนะตอนสองปีคุณเรืองวิทย์แบบนี้ทั้งนั้นเลย นี่ท่านผู้ชม นี่ครับนี่ นี่คือต้นที่ทุกคนปรารถนา
จ้า นี่ใหญ่
นะ
ใหญ่กว่าเพื่อนใหญ่ใหญ่
ทุกคนปรารถนานี่แบบนี้ทั้งนั้นเลย
ก็มีหลายต้นนะเมื่อนะ
อ่าแล้วก็ผมบอกนิดนึงนะว่าไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันมีเชื้อไรโซเบียม
อะไรอย่างเงี้ยเว้ย
ผมจะบอกนิดนึงนะว่าไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับมันจะมีเชื้อไรโซเบียมสังเกตดูดีๆท่านท่านใดที่ปลูกมาจะรู้นะครับขุดไปด้านล่างเนี่ยรากของมันจะมีปมราก ปมรากนี่
บางต้นแค่ละมวนงอเป็นเป็นนั่นนะเป็นคน
ใช่ แล้วมันจะมีปมใช่ไหมเป็นก้อนๆเป็นก้อนๆเขาเรียกว่าเชื้อไรโซเบียมตัวนั้นนะครับเป็นพืชตระกูลถั่วเท่านั้นที่มีแล้วเขาจะสามารถตรึงไนโตรเจนจากอากาศมาทำให้กลายเป็นปุ๋ยปุ๋ยไนโตรเจน
มวน จ้า
สังเกตดูนะครับโอ้อันนี้อันนี้สวยงามมาก <laughs> ใบ
ตอนนี้ไม่ต้อง
คือผัดใบนะครับท่านผู้ชม
ไม่ต้องโพ
ผัดใบเฉยๆแต่ว่าปกตินี่ของคุณเรื่องวิทย์นี่ใบเขียวปื้อเลยนะแล้วก็ของ นายกตุยที่ชุมพรสวยมากที่ผมบอกว่าทุเรียนอายุห้าปีเนี่ยดก ยี่สิบถึงสามสิบ ลูก มันดกอะไรได้ขนาดนั้นนะดกจริงๆนะดกมากนะครับยี่สิบกว่านะอายุห้าปีเอง อันนี้ทุเรียนอายุกี่ปีครับ
สองปี
สองปี
ติดตาตอนนี้
อันนี้เร็วกว่า
ตอนนั้นติดตา
แถวนี้นะครับถ้าเรียนรู้เรื่องการเกษตรต้องมาเรียนแถวนี้นะครับอาจารย์เยอะ
นั่นโลต้นกล้าไปเอง
แล้วนี่ใบใบเป็นแบบนี้เราทำไงฮะ
ไอ้ถ้านะเปลี่ยห้อยต้องฉีดยานี่นี่ไม่ฉีดนานเลยเป็นเดือนนะ
อ๋ออันนี้คือเป็นเพลี้ยหอย
ฉีด <laughs> ยับเป็นเปลี่ยห้อยยาใบจุดจุด
เพลี้ยหอย เราก็ไม่รู้นะครับว่าทุเรียน
ว่าที่ฉีดอยู่เนี่ยเอาเครื่องขึ้นรถเลย
ทุเรียนนี่เป็นเพลี้ยหอยด้วย
จ้ามันไอ้จุดเรื่องเรื่องนี้เรียบเปลี่ยห้อย
คุณเรืองวิทย์
มันตาย
คุณเรืองวิทย์ตัวนี้คือโอเคใช่ไหม
กับตัวนี้พัน
ผ่าน
เราเซ่เม็ดนะเราวิทย์นะ
อันนี้นี่คือปล่อยทิ้งเลยนะ ถ้าถ้าถึงแบบนี้ปุ๊บเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยปัจจัยไม่ได้อยู่ที่ข้างบนนะปัจจัยอยู่ที่ลำต้นเนี่ยแหละ
อ่า จ้า
ลำต้นแสดงว่าต้นนี้เพิ่งเพิ่งแต่งหรือยังไงฮะ
น้ำเนี่ยมันอยู่แบบนี้ตอนนี้มันย่อยเร็วนี่ตอนนี้
อ๋อ
<laughs> มันนั่นเองไม่ใช่ต้องพ่อนี่ตอนนี้นะวิ
แสดงว่า ต้นนี้ไม่ได้ใช้ฝีมืออะไรนะ <laughs> มันเป็นของมันเอง
จ้าย่อยขึ้นมาเอง
มันสวยเองนะครับท่านผู้ชม เนาะอันนี้แบบไม่ต้องทำอะไรประกวดนางงามได้เลยนี่นะครับที่ผมจะบอกท่านผู้ชมทางบ้านนะว่าต้นแบบนี้คือสุดยอดปรารถนาของเรานะครับคนที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ทุกคนถ้าได้ต้นแบบนี้คือจบเลยนะครับสวยงามมากแล้วความสูงนี่แบบ balance มากเลยนะ balance แทบไม่ต้องทำอะไร อันนี้ใช่ไหมค้ำไหมฮะต้นนี้
ไม่ไม่ได้คำไม่ได้โพ่เลยตอนนี้
ไม่ได้ค้ำ อุ้ยอยากอยากมีแบบนี้ทั้งสวนเนาะ
อยู่ อ่าเออยังมีแบบนี้
ตรงดินเลย
นี่ถ้าว่าเหมือนตัดตัดตัดทางเพน ไอ้ไม่มีกิ่งไม่มีใบอยู่ก็ไม่พื้เตะน่ะไอ้ซึ่งมันตามมาต้นปาล์มแล้วทีละ
คุณดูสดี
คือคือถ้าตัดยอดแล้วมันก็จะงามขึ้นแล้วก็ไม่ไม่เสียหาย
ครับ
ไม่มันใหญ่เร็ว
อะไร มันโตเร็ว
ครับ
นั่นแหละนูบางต้นมากลัวที่ใต้หลงต้นเลยไม่ตายนะแต่เห็นแตะมาอะไรตอนแกหักหักหลายต้นเมื่อเลยหัก
ไม่ตาย อ่าไม่ไม่ตาย มันจะแตกใหม่
ครับ
ถึงมันแตะไม่ไป
ที่ไหนได้ต้นที่หักนะแตกใบออกมาสวยกว่าไอ้ต้นที่
<laughs> ช่วง ยา สวยจริงสวยว่าจริงแต่
นุ่มๆงอๆอีกเพราะฉะนั้น
ถึงสังเกตเลยต้นตำมันจะย่อยเร็วกว่าต้นสูง
แน่
ต้นตำมันใน
นี่อาจารย์เรืองวิทย์ว่าไงครับ
ลำต้นย่อยเร็วว่า
ทำเยอะ
ตัดเลย
เออ
สี่เมตรตัดเลยเนาะ
จ้าเออตัดแล้วตัดแล้วไม่ต้องปล้ำอยู่ที่ล่างไม่ต้องปล้ำเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวนั้นพอพ่อทางปั๊มพอนี่แทงทางปั๊มเอ้า
เดี๋ยววัดไม้
<laughs> พลาดต้องพ่อไม่
แล้วไม่ต้องผูก
เออไม่ต้องเถียวโพ่
ตัดแล้วไม่ต้องผูก จะ
ตัดแล้ว
อยู่
ได้ไม่ต้องแต่งเออจะได้
ไม่ต้องผูก
จ้ะเออนี่ต้องใช้โคโค่คือตัดได้เลยนี่แกแกถึงตัดเลย
ตัดทีเดียวไปเลยแล้วไม่ต้องแต่ง อืมไม่ต้องผูก อ่าเขาบอกแกะแกะแกะ
นี่
เอ้ย
อันนี้สายเชือกนะครับระยงระยางขนาดนี้เนี่ยผมว่าผมตอนแรกผมนึกว่านี่กันขโมยนะเดินมานี่มันล้มหัวขวิดเลยเนี่ย
อ๋อเราช่วยชั่วตั้งในน้อยนี่ปีแล้ว
เนี่ยนะ
ซึ่งพอหน้านู่นต้องเที่ยวย่ายเชียน้องวิทย์มันที่กิ้วไอ้มันที่เป็นรอยมันต้องเที่ยวย่ายแล้ว
ล้มทั้งหมดเนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้ดึงนี่ดึงดึงสามสายด้วยนะดึงสามทาง
ลำเร่ง
ไม่มีล้มล้มตรงไหนไม่ได้นะครับเนี่ย เนี่ยล้มไม่ได้เลย
ดึงไม่ให้ลำ
ไม่ให้ล้มนะครับ
เนี่ยนั่นเดี๋ยวพ่อมันจะมาเทียแล้วเลย มันไม่ใส่ปุ๋ยมันไม่แตะ
นอนแล้วข้างล่างข้างล่างนี่แต่งกิ่งเยอะเกินไปไหมหรือไง
รวมที่ตั้มเลยถ้าไม่ตัดตัดแต่งกิ่งข้างล่างอะ
ข้าข้าล่างนี่แต่งคะแนนออกหมดเลย
ได้
ครับได้
แต่ว่าความสูงนี่ขอแค่นั้น
ถึงวายแค่ยศเลยนะ
ครับลูกกับสี่เมตร
วายแค่ตัดเทข้างบน
อ่าขอขอสี่เมตรนะครับ
จ้าจ้า
รอบนี้สวยแน่นอน
จ้า
เรื่องปุ๋ยไม่ถามแล้วเพราะว่าสวนนี้สวยทุกอย่างแสดงว่าทั้งปุ๋ย
เรื่องปุ้ยไม่ขี้ขิดปุ้ย ไม่
ทั้งปุ๋ย ปุ๋ย
ตาเออตามใจใส่โลไร
อ๋อไม่
ปุ๋ยใส่
ต้องใส่ปุ้ย
ปุ๋ยใส่เต็มที่ไม่เสียดาย
จ้านั่นเลยตาม
อ๋อเรื่องหญ้านี่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเห็นตายเป็นแถบเลยนะอันนี้ไม่ไม่ห่วงละเรื่องหญ้ากับปุ๋ย
อ่า รกไม่รกไม่ชอบ
อ่ารก
มันไม่ช่วยอ่ะ
ชอบรกเจ้าของสวนไม่ชอบ
มันรู้สึก
อ๋อเจ้าของสวนไม่ชอบรก นะครับเอาโอเคส่วนนี้ก็ถือว่าถูกต้องนะครับ
จ้าจ้าจ้า
กี่ต้นนะ
หกร้อย
หกร้อยนะครับ
จ้า
หกร้อยก็หลายล้านบาทนะฮะท่านผู้ชมหลายล้านบาทเดี๋ยวไปดูของคุณเรืองวิทย์นะของคุณเรืองวิทย์ถ้าว่างๆไปดูบ้างนะครับดูงานสวนคุณเรืองวิทย์โอ้โห
แล้วก็ดงวิทย์ใหญ่แล้วไปไปมั่งแล้ว
เนาะ
จ้า
ผมว่าระดับจังหวัดถ้าส่งประกวดระดับประเทศเนี่ย
ระดับประเทศผม
เลิก
มีติดหนึ่งในสาม
มีโอกาส แน่นอน
ระดับประเทศนะครับ
แน่นอน
เนี่ยพอเลี้ยงคิดนี่ เล็งแล้วนะวันนี้
นี่แคบใส่ปุ้ยแคบใส่ปุ้ยนะพอพ้นตักใส่ปุ้ยทันทีเลยเนี่ย
<coughs> พอเลี้ยงคิดก็เล็งแล้วนะวันนี้ เขาต้องมีสูตรแน่นอนเลยนะครับพอเลี้ยงคิดนี่จะขอขอเบอร์โทรคุณเรืองวิทย์แล้วเนี่ยมีสูตรแน่นอนเรามาเรียกแลกเปลี่ยนสูตรกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดต้นเดี๋ยว
ของของพ่อเลี้ยงคิดก็
ปีหน้าหมาไม่ได้เห็นนะ
หมื่นสองพันต้นนี่โอเคหมื่นสองพันต้นนี่สวยใหญ่แต่ว่าพูดถึงว่า ถ้าความแบบ สม่ำเสมอของพ่อเลี้ยงคิดนี่สม่ำเสมอกว่า
นี่นี่ก็กลัวว่าก็กลัวว่าที่ขายได้หรอกนี่ก็ว่าลอกขายต้นกล้าบางคนก็คิดแบบนั้นเลยนะ
แต่ของคุณเรืองวิทย์นี่ใหญ่ใหญ่จริง ใหญ่กว่าเลย อ้าวจะรอขายต้นกล้าหรือ
น่ะ บางคนน่ะ
หรือ
<laughs> บางคนก็แลกแบบนั้น
หรือจะซื้อไม้เอาคุณเรือง
อ่า
อ่า
วิทย์มั่นใจไหมครับคุณเรืองวิทย์ปลูกมาก่อนคุณอุไรวันอีก
ครับไม่ใจครับ
มั่นใจว่าหลอกขายต้นกล้า
ไม่ไม่ไม่หลอกขายไม่หลอกขาย
ไม่หลอกขายนะครับ
ถ้า
บริษัทรอขาย
เรื่องไม้อัน
เออ
ไม้แล้วรอขายไม้แล้วตอนนี้
บริษัท บริษัทเราขายไม่แล้ว
จ้า
ครับผมจะบอกให้ฟังนะครับท่านผู้ชมที่ผมหายไปนะครับตอนนี้ผมบอกเลยว่าหายไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ผ่านมาผมไปเวียดนาม แล้วสิบห้าวันที่ผ่านมาสองอาทิตย์ที่ผ่านมาผมไปจีนไปทำอะไรครับไปตลาดแล้วตกลงตอนนี้นะครับได้คำตอบเรียบร้อยนะฮะถามเถ้าแก่เจืองคนที่
เห็นแล้วในรูป
เป็นเจ้าใหญ่ที่สุดในประเทศเวียดนามที่ส่งไม้ฮวงหัวลี่ไปขายยังประเทศจีน ถามว่าถ้าคนไทยปลูกสิบล้านต้นเนี่ยจะซื้อไหมเขาบอกว่า ฟังชัดๆนะครับอีกครั้ง มีวันนี้ก็ซื้อวันนี้ มีพรุ่งนี้ก็ซื้อพรุ่งนี้
เออ
สำคัญก็คือว่าคุณปลูกหรือยังก่อนอื่นนะสำคัญไอคนที่ถามส่วนใหญ่คุณอุไรวรรณคนที่ถามส่วนใหญ่ยังไม่ได้ปลูกสักคน
ไม่ได้ปลูก
ใช่
เขาว่าราคานี้มาได้ไหมวะ
แต่ไอคนไอคนที่ปลูกแล้วเนี่ยไม่ค่อยถามเยอะนะคนที่ปลูกแล้ว
อ่า
เอาทำยังไงไม้เราจะโตทำยังไงไม้เราจะสมบูรณ์คนที่ปลูกแล้วแต่คนที่ยังไม่ได้ปลูกเนี่ยจะปิดบริษัทหนีจะขายต้นกล้าหลอกขายโดนหลอกแล้ว
เออนานเขากลัวเขากลัวปิดบริษัทนี่นะนะ
ท่านผู้ชมครับเราทำงานเยอะกว่าที่ท่านคิดทำงานเยอะกว่าที่ท่านเห็นท่านท้าผมท้าพิสูจน์นะให้เข้าไปดูในช่องคุณโต้งไผ่ยักษ์กดคำว่าคุณโต้งไผ่ยักษ์ใน YouTube กดช่องคำว่าพยุงไหหลำพยุงเวียดนามนะพยุงไหหลำพยุงเวียดนามไม้ฮวงหัวลี่เข้าไปดูเลยมันมีคลิปล่าสุดเลยที่ผมเพิ่งจะถ่ายและไลฟ์สดด้วยไลฟ์สดคำว่าสดนี่หมายถึงว่าถ่ายตอนนั้นเลย
จ้า
เหมือนเมื่อกี้เราไลฟ์สดสวนคุณเรืองวิทย์ท่านผู้ชมครับทุกอย่างนี่คือเรื่องจริงทั้งหมดหงมู่เนี่ยพยายามที่จะสื่อสารกับท่านท่านผู้ชมทุกคนว่าเราทำอะไรเราพยายามจะอัปเดตใหม่ล่าสุด จริงๆนะครับคุณคุณอุไรวรรณอันนี้ความมั่นใจนะ
มันใจ
ถ้าขายต้นกล้าแล้วคงไม่ต้องมาแล้วล่ะ
จ้าจ้าก็จะมาทุกปีนี่คือว่าไม่นั่นแน่ มาทุกปี
กลัวกลัวอย่างเดียวครับกลัวรำคาญ <laughs> กลัวว่ามาบ่อยเกิน
เออญาติติดต่ออยู่
นะ
คุณอุไรวันไม่ไม่รำคาญนะ
เพออย่างนี้ จ้าจ้า
ยินดีต้อนรับใช่ไหม
จ้าหน่วยในไลน์ประจำแกว่า
<laughs> นานๆทักกันเรื่อย
ครับยินดี
จ้า
ทักในไลน์กันเรื่อย
ครับเพราะว่า
จ้า
หงมู่ไทยแลนด์อยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรแน่นอนครับเราก็มีความมั่นใจแล้วเราก็มีความมีความสุขมากนะครับที่เห็นรอยยิ้มของเกษตรกรเห็นความหวังของเกษตรกรปลูกไปแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ผลไม่รู้จะปลูกทำไมคนรอดูอยู่ทั้งประเทศเขาเรียกว่าคนรอเหยียบทั้งประเทศ <laughs> คนรอเหยียบทั้งประเทศแต่ระวังนะครับ คุณเหยียบยังไงก็ไม่จมหรอกเพราะว่าของมันดีจริงนะครับคุณเหยียบทองคำไปคุณก็เสียเท้าคุณเปล่าๆนะดีแน่ๆของเราของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมให้ความมั่นใจแน่นอนนะครับคุณโต้งไผ่ยักษ์นี่ทำมาแปดปีเก้าปีละปีนี้เข้าปีที่เก้าปีนี้คุณจะเห็นนะครับว่าเราจะส่งไม้ให้คนจีนนะเป็นต้นที่ปลูกในประเทศไทยชุดแรกนะครับสองต้นแรกปลูกเพราะผมต้องการที่จะทดสอบว่าใบเนี่ยใบอนุญาตเนี่ยที่บอกว่าได้ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเนี่ยมันสามารถส่งออกได้จริงไหมในทางปฏิบัตินะฮะให้ไซเตสประเทศไทยเนี่ยรับรองให้ส่งออกให้ได้ไซเตสของต่างประเทศก็รับรองให้ส่งได้ตามดูนะครับตัวนี้เป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับเกษตรกรไทยสำหรับวันนี้ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมขอบคุณคุณอุไรวรรณนะครับขอบคุณทุกท่านคุณเรืองวิทย์
สวัสดีครับ จ้าสวัสดี
นะคุณดุษฎีนะครับขอบคุณพี่ใหญ่ด้วยขอบคุณเกษตรกรทางบ้านที่กรุณาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ